สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หวานก็เอาเคล็ดลับหน้าขาวใส เป็นฝ้ามาเนิ่นนานแล้วไม่หายสักทีนะคะ สาวๆนะคะที่เป็นฝ้ามาเนิ่นนานแล้วไม่หายสักทีนะคะ บอกเลยว่า Super Bright ตัวนี้ของพี่หวานนะคะ ไม่หายพี่หวานยินดีคืนเงินเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่า Super Bright ตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะสำหรับลูกค้าที่ผ่านการใช้ครีมที่มีสารมานะคะ ใช้ครีมที่มีสารมาหน้าเป็นด่างเป็นดำมีสิวร่วมด้วยหรือว่าหน้าแดง พวกนี้นะคะที่ใช้ครีมมีสารมาแล้วหน้าดำโดนแดดแล้วดำพรึบเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ Super Bright ของเรานะคะ แก้ปัญหาได้เลยนะคะ ตอบโจทย์ได้ตรงจุดนะคะ กระปุกละ ห้าร้อยห้าสิบ ไม่หายพี่หวานยินดีคืนเงินเลยนะคะ ซื้อ สองแถมหนึ่งนะคะ โปรหนีโควิด สิบเก้า กันอีกแล้วนะคะ รับรองไม่หายพี่หวานยินดีคืนเงินเลยนะคะ ฝ้าเป็นมาเนิ่นนานไม่หายสักทีนะคะ ใช้ครีมมีสารมาแรงๆนะคะ แล้วโดนแดดดำพรึบนะคะ รับไปเลยรับรองได้ผลอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้พี่หวานเอาเคล็ดลับฝ้ามาฝากกันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ